วูดเกตเนี่ยมีเรื่องราวชีวิตที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่โชคไม่ดีนะครับเจออาการบาดเจ็บเล่นงานทำให้ชีวิตการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันพุ่งไปไม่ได้สูงอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ สวัสดีครับฟุตบอล Story by Sunday นะครับเรื่องราวฟุตบอลสนุกๆที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับเพื่อนๆเจมส์มิลเนอร์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับปราการหลังเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีฝีเท้าดีมากนะครับอยู่ในระดับเดียวกับนักเตะเก่งๆหลายๆคนนะครับกองหลังหลายๆคนเก่งๆที่เขาเคยเล่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นริโอเฟอร์ดินานด์นะครับแวงซองกองปานีนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเขาก็เอ่ยชื่อของโจนาธานวูดเกตขึ้นมานะครับอย่างที่เพื่อนๆอาจจะทราบไปแล้วว่าเจมส์มิลเนอร์เนี่ยโหผ่านประสบการณ์การเล่นมากับหลายๆทีมมากเลยไม่ว่าจะเป็นลีดส์ยูไนเต็ดนะครับนิวคาสเซิลแอสตันวิลล่าแมนซิตี้จนมาถึงลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเขาก็ได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมที่มีฝีเท้าดีๆมากมายนะครับโดยเฉพาะของตำแหน่งกองหลังนะครับแล้วก็โจนาธานวูดเกตเนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะครับวูดเกตเนี่ยมีเรื่องราวชีวิตที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่โชคไม่ดีนะครับเจออาการบาดเจ็บเล่นงานทำให้ชีวิตการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันพุ่งไปไม่ได้สูงอย่างที่ควรจะเป็นนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ครับคือวูดเกตเนี่ยเขาเป็นคนมิดเดิลสเบอร์แล้วก็ย้ายมาอยู่กับลีดส์ตั้งแต่อายุ 16 นะครับแล้วก็ในฤดูกาล 1998-99 เนี่ยซึ่งอายุ 18-19 ปีเองนะครับวูดเกตก็ขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับลีดส์ได้เลยนะครับใน 2 ปีแรกเนี่ยเขาลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับวูดเกตถามว่าบางคนที่อาจจะไม่เคยทันดูเนี่ยถามว่าอ้าวแล้วเก่งยังไงประมาณไหนนะครับก็เป็นเซนเตอร์แบ็กที่ไม่ได้รูปร่างสูงอะไรมากมายสูงประมาณ 183 นะครับแล้วก็จุดเด่นก็คือ 1 เขามีความผู้นำนะครับ 2 มีการอ่านเกมที่ดีมากนะครับสั่งการบัญชาเกมเนี่ยดีแล้วก็เข้าสกัดแม่นยำนะครับรวมถึงมีสปีดต้นที่ใช้ได้เลยนะครับหลายๆคนนะครับมักจะยกวูดเกตเนี่ยไปเทียบกับอเลสซานโดรเนสตานะครับมีความคล้ายคลึงกันแต่ไม่ได้บอกว่าเก่งเท่ากันหรืออะไรนะครับเพราะว่าเนสตาเนี่ยเขาระดับโลกไปแล้วนะครับแต่ว่าวูดเกตเนี่ยถ้าพูดถึงแบบพรสวรรค์หรือความสามารถเพียวๆเนี่ยหรือว่าสไตล์การเล่นเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับอเลสซานโดรเนสตาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยหลังจากผ่านอายุ 20 ไปแล้วเนี่ยหลัง 2 ปีแรกเนี่ยวูดเกตเริ่มเจอกับปัญหาที่มันจะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดช่วงที่เหลือในอาชีพนะครับนั่นก็คืออาการบาดเจ็บเริ่มมาแล้วนะครับหลังจากนั้น2ปีโอกาสการลงเล่นของเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยละเพราะเจ็บและในปี 2002 เนี่ยครับตอนนั้นเนี่ยลีดส์ก็เริ่มเจอกับปัญหาการเงินแล้วเพราะว่าในช่วงปลายยุค 90 จนถึงต้น 2000 เนี่ยปีเตอร์ริดเดลซึ่งเป็นประธานสโมสรลีดเนี่ยมีการพยายามจะทุ่มเทนะครับทุ่มเงินนะครับเพื่อสร้างลีดให้ขึ้นมาทัดเทียมพวกแมนยูไนเต็ดอาร์เซนอลหรือว่าลิเวอร์พูลพวกนี้เชลซีอะไรพวกนี้นะครับแต่ปรากฏว่ามันล้มเหลวนะครับเป้าหมายในการที่จะไปเล่นช็อปลอทุกปีเนี่ยมันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับทำให้การเงินเริ่มมีปัญหานะครับหรือจำเป็นจะต้องขายนักเตะหลักๆออกไปนะครับมันจะเป็นริโอไม่ว่าจะเป็นฟาวเลอร์ไม่ว่าจะเป็น รวมถึงโจนาธานวูดเกตด้วยในปี 2002 ครับแล้วก็เขาก็ย้ายไปเล่นให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับซึ่งก็อีกครั้งนึงนะครับที่เมื่อไหร่ที่ลงเล่นเนี่ยเขาก็มักทำผลงานได้ดีมากๆแต่ว่าปัญหาคืออาการบาดเจ็บเนี่ยแหละครับมันไม่เคยหนีเขาไปเลยนะครับเขาลงเล่นเนี่ย2ฤดูกาลเนี่ยไม่ถึงครึ่งนะครับว่าง่ายแล้วเซอร์ไพรส์ก็มาถึงนะครับในปี 2004 อยู่ดีๆครับเรอัลมาดริดครับยอมทุ่มเงิน นะครับ13 ล้านปอนด์คว้าโจนาธานวูดเกตในวัย 24 ปีไปร่วมทีมครับเพื่อไปเสริมแนวรับนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าปัญหาการบาดเจ็บเนี่ยมันรบกวนเขานะครับปีแรกไม่ได้เล่นเลยนะครับนอนพักรักษาตัวอย่างเดียวครับจนมีการแซวกันนะครับบอกว่าโจนาธานวูดเกตน่าจะเป็นนักเตะอังกฤษนะครับที่พูดภาษาสเปนได้ดีที่สุดแล้วตอนนั้นก็จะมีเบคแฮมมีโอเว่นก็มีวูดเกตนะครับบอกว่าเผลอๆเนี่ยวูดเกตจะเป็นนักเตะอังกฤษที่พูดภาษาสเปนดีที่สุดเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงเล่นเจอกับหมอเจอกับพยาบาลแล้วก็จีบพยาบาลนะครับเลยได้ใช้ภาษาสเปนเต็มที่อะไรทำนองนี้นี่เป็นการพูดกันเล่นๆนะครับหลังจากนั้นนะครับพักไปเลย1ปีไม่ได้เล่นเลยในฤดูกาล 2005-2006 ครับวูดเกตก็ได้ลงสนามนะครับครั้งแรกประเดิมในสีเสื้อของเรอัลมาดริดจนได้ครับวันที่ 22 กันยายนปี 2005 ครับเป็นการเปิดบ้านซานติอาโกเบร์นาเบลนะครับเจอกับแอตเลติกบิลเบาคือมันจะมีอะไรที่มันเป็นจังหวะนรกได้มากกว่านี้ครับคุณเจ็บมาทั้งปีเต็มๆนะครับลงสนามนัดแรกนะครับคุณหม่งผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองนะครับให้บิลเบาเนี่ยนำ 1-0 นะครับในครึ่งแรกหลังจากนั้นเนี่ยมาดริดมาแซงนำ 2-1 นะครับแต่ว่าอีกไม่นานครับวูดเกตดันไปทำฟาวล์นะครับบริเวณระยะประมาณ 40 หลานะครับแล้วผู้ตัดสินก็เลยให้ใบเหลืองที่ 2 กลายเป็นใบแดงให้กับโจนาธานวูดเกตเข้าไปอีกนะครับหลายคนมองว่าจังหวะนี้มันรุนแรงเกินไปอะไรเงี้ยก็มีการพูดถึงกันเหมือนกันแต่ว่ายังไงมันก็คือเป็นการฟาวล์ครับแล้วก็โจนาธานวูดเกตก็ ประเดิมนัดแรกในสีเสื้อเรอัลมาดริดนะครับด้วย 1 การทำเข้าตัวเองและ 1 ใบแดงครับโอ้โหสวยสุดๆนะครับหลังจากนั้นครับวูดเกตหลังจากที่ชดใช้โทษแบนเสร็จปุ๊บเขาก็กลับมาคราวนี้ร่างกายมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับก็เล่นได้ดีเลยนะครับก็ได้รับความไว้วางใจนะครับยุคนั้นเป็นยุคของวันเดเล่ลกชุมโบโกนะครับเป็นเทรนเนอร์ชาวบราซิลนะครับก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างค่อนข้างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าพอขึ้นปีใหม่เนี่ยปี 2006 ได้ไม่นานก็เจ็บอีกนะครับทำให้สุดท้ายแล้วเหมือนมาดริดเนี่ยก็แบบมันไม่ไหวแล้วครับคุณจะฝากความหวังได้ไงนะครับกับนักเตะที่เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็เจ็บเลยนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอาการบาดเจ็บครั้งนั้นเนี่ยนะครับมันทำให้วูดเกตเนี่ยต้องชวดนะครับฟุตบอลโลกปี 2006 ด้วยไม่ได้ติดทีมชาติอังกฤษนะครับมือมันเจ็บอ่ะแล้วก็ถูกตัดชื่อไปโดยปริยายครับพอฤดูกาล 2006-2007 เนี่ยนะครับเรอัลมาดริดก็เลยตัดสินใจครับปล่อยให้กับมิดเดิลสโบรยืมตัวนะครับทีมสมัยเด็กของเขานะครับยืมตัวแล้วก็ในปีต่อมาเขาขายขาดครับช่วงนั้นครับเป็นช่วงที่ดีที่สุดในอาชีพของโจนาธานวูดเกตอยู่ 3 ปีนะครับปี 2006 2007 2007 2008 รวมถึง 2008 2009 เป็นช่วงที่วูดเกตแทบไม่เจ็บเลยได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาประมาณ 3 ปีนะครับเขาเล่นอยู่กับมิดเดิลสโบรเนี่ยผลงานดีมากนะครับปีครึ่งครับสุดท้ายโดนทีมใหญ่กว่าอย่างท็อตแนมสเปอร์เนี่ยคว้าไปร่วมทีมนะครับกลางฤดูกาล 2007-2008 แล้วก็กลายเป็นกำลังหลักให้กับสเปอร์อยู่ปีครึ่งหลังจากนั้นครับความซวยมาเยือนอีกแล้วครับอาการบาดเจ็บกลับมาเล่นงานครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะเจ็บเนี่ยในช่วง 3 ปีที่ว่าเนี่ยเขาเคยถูกเรียกกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งนะครับหลังจากที่เคยโดนเรียกติดตั้งแต่สมัยอายุ 20 อะตั้งแต่สมัยแบบเป็นดาวรุ่งเลยนะครับพอหายเจ็บกลับมาเนี่ยอุตส่าห์ได้กลับมาติดทีมชาติอังกฤษก็บังเกิดว่าเจอการบาดเจ็บเล่นงานเขาให้อีกนะครับจนสุดท้ายเนี่ยในปี 2011 ครับสเปอร์ก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะครับก็ตัดสินใจปล่อยตัวไปกับสโต๊กซิตี้อยู่กับสโต๊กได้ประมาณปีหนึ่งนะครับก็กลับไปเล่นให้กับมิดเดิลสโบรนะครับก็เป็นทีม ทีมวัยเด็กแล้วก็ทีมในบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แขวนสตั๊ดด้วยวัย 36 ปีนะครับในปี 2016 ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากปี 2009 มาเนี่ยวูดเกตก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วครับเพราะว่าสภาพร่างกายกับการบาดเจ็บเนี่ยมันรบเร้ารบกวนเขามาตลอดเลยนะครับจนสุดท้ายก็ต้องแขวนสตั๊ดไปแล้วก็ได้เวลาที่มันพอเหมาะพอควรและอายุ 36 นะครับตอนหลังก็วูดเกตเนี่ยก็กลับมาเป็นโค้ชนะครับคุมมิดเดิลสโบรอยู่ประมาณ ปี 2019-2020 แล้วก็ล่าสุดเลยคือช่วงประมาณปี 2021 ก็คุมบอร์นมัธอยู่แป๊บหนึ่งนะครับเป็นระยะเวลาสัญญาสั้นๆแล้วก็พอหมดสัญญาก็อำลาไปนะครับนี่คือเรื่องราวนะครับของโจนาธานวูดเกตที่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าใครได้ดูวูดเกตเล่นยุคนั้นเนี่ยทุกคนต้องบอกว่าเสียดายจริงๆเพราะว่าเขาเป็นกองหลังพรสวรรค์เลยครับเหมือนลิโอเลยเป็นปราการหลังพรสวรรค์นะครับเซนส์บอลดีมีความเป็นผู้นำนะครับการเข้าบอลเนี่ยมันแม่นยำนะครับคือเกิดมาเพื่อเป็นกองหลังเลยอะแต่ว่านั่นแหละครับอย่างที่บอกครับมันน่าเสียดายตรงที่ว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันรบกวนเขาอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็ที่สำคัญคืออุตส่าห์ย้ายไปเรอัลมาดริดแล้วนะครับประเดิมสนามนัดแรกกับมาดริดก็งานเข้าทันทีนะครับเป็นจังหวะนรกของชีวิตสำหรับโจนาธานวูดเกตจริงๆนะครับนี่คือเรื่องราวสนุกๆนะครับแล้วก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับของโจนาธานวูดเกตที่หลายๆคนอาจจะไม่ทันนะครับก็นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันครับถ้าใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ Channel ฟุตบอล Story by Sunday ด้วยนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะอยากติดตามแบบงานเขียนก็ฝากติดตามกันในเพจ Dr. Phil Sunday นะครับใน Facebook นะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับดูว่ามีเรื่องราวอะไรดีน่าสนใจมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ